สวัสดีครับพบกับผมโต้ง เอช เอ็ม รถสวยสายหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำรีวิวนะครับรถระดับผู้บริหารอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาป้ายแดงนี่อยู่ล้านสองเก้าเก้าเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปได้ฟังก์ชันบนพวงมาลัยมาครบเลยเบาะอ่าเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมพามาดูรอบๆคันนั้นก่อนนะครับไปดูกันเลยนะครับนี่ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโอ้โหได้มาแล้วนะครับรถราคาป้ายแดงเนี่ยล้านสองเก้าเก้าเลยนะอ่านี่นะครับตอนนี้มาเป็นรถมือสองแล้วนะครับราคาเท่าไหร่ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับต้องบอกเลยว่าไม่แพงนะครับกระจังหน้าได้แบบมาแบบโครเมียมนะครับทะเบียนหกห้าหกสี่ โอ ทะเบียนเลขเรียงเลขเรียงสวยมากนะครับอ่ามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับนี่ไล่มาด้านข้างนะครับสีบรอนเงินนะครับสีเต็มสีสันสวยงามนี่ อ่ากระจกนะครับมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับมือจับโครเมียมนะครับอ่าไล่มาต่อต่อมานะครับด้านท้ายนะครับนี่โอ้โหสวยมากนะครับ TOYOTA Camry นะครับโลโก้นะครับอ่าเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับนี่เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นเครื่องเบนซินคันนี้ต้องบอกว่ารถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับล้ออะไหล่ภายในยังอยู่ครบอ่านะครับนี่มาดูอ่าล้อนะครับล้อเป็นล้ออ่ายางดันลอปนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับปีอะไรเอ่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะนี่ดอกยางยังดูแบบหนาตาอยู่เนาะอ่าแต่นะครับโอเคนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับนี่กุญแจที่ได้มาเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับกดปลดล็อกหนึ่งทีนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับภายในนะครับเป็นสีเบจนะครับนี่กระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่พับไฟฟ้าพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับนี่อันนี้ใช้งานได้ปกตินะนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะนี่นะครับกดเลื่อนได้นะครับกดเลื่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่มันเลื่อนอยู่นะโอเคครับนี่พับไฟฟ้าเห็นไหมนี่นะครับใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้คือเป็นตัวดันหลังขึ้นมานะตัวนี้อาจจะเสียนะตัวนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับโอเคอ่านะครับสำหรับใครที่รับได้เนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องนะครับแล้วก็ไปดูเลขไมล์กันหน่อยว่าราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้อ่าต้องบอกว่าโอ้โหหน้าจอสวยงามนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งพัน กิโลนะครับรถปี สองพันสิบ นะครับคันนี้รถ สิบห้า ปีนะครับถือว่าอ่าใช้งานได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะถือว่าสมเหตุสมผลเนาะนี่ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับนี่นี่นี่นะครับ อ่า โอ้โหสีสันเต็มสวยงาม นะครับลายไม้รถราคาล้านกว่าตอนป้ายแดงนี้ออปชั่นครบจริงๆออปชั่นเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายข้างหลังกันหน่อยนะครับ นะครับเออโอ้โหออปชั่นเยอะจริงๆนะครับนี่ที่เก็บเหรียญเก็บของเล็กๆน้อยๆกระจกออโต้ด้วยนะครับโอ้ข้างหลังอ่ะ มีช่องแอร์ด้านหลังเนาะรถอาจจะแบบ อ่า ตามการใช้งานเนาะอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆบางบางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้เนาะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคันนี้นะครับคันนี้ผมให้อยู่ที่ อ่า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้ได้ทุกอย่างอ่านี่ นี่ตัวนี้นะครับจุดขายเลยนะครับนี่ นะครับม่านตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ม่านบังแดดสำหรับผู้บริหารเนาะ นั่งข้างหลังเนาะ กระจกออโต้นะครับนี่กระจกออโต้นะครับดึงม่านบังแดดขึ้นมา ใช้ได้นะครับทั้งซ้ายและขวา กระจกออโต้นะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงก่อน โอ้เสียง นะครับใช้งานได้ปกตินะครับฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนาะ อ่ะอันนี้โอเคฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง โอ้โหเสียงเครื่องเงียบมาก นะครับ แอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับแอร์ออโต้นะครับนี่ แอร์ออโต้นะครับกดเปิดหนึ่งที แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับอันนี้คือภายในเนาะ ป้ายแดงเนี่ยล้านสอง นี่นะครับที่ได้มาตอนนี้นะครับก็เป็นโช้คมาให้แล้วนะครับคันนี้ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ ฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับจากโรงงานยังอยู่เนาะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับนี่ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงเสาครับ นี่ ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะครับนี่มาถึงเสาหน้านะครับ เบ้าโช้คนะครับนี่ตัวหนังสือ แอล อาร์ อยู่ครบ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาถึงขาตาไฟนี่รอยอาร์คนะครับ รอยอาร์คเดิมนะครับคานเดิมนะครับเดิมๆเลย แบบนี้นะครับโอ้โหรถสวยจริงๆนะครับ รถสิบกว่าปียังได้สวยสะอาดขนาดนี้ไมล์สองแสนหนึ่งพันกว่าโลก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ นี่เสานะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เรียงตัวอยู่ครบ นะครับ รถเปิดแอร์นะครับแอร์เย็นปกตินะครับพัดลมหม้อน้ำ ทำงานปกตินะครับทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับ นะพัดลมหม้อน้ำทำงานปกติทั้งซ้ายและขวานะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงตอนนี้เราสตาร์ทไว้สักพักแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันหลวมเนี่ยมันจะมีควันออกมานะครับ มาดึงดูได้เลยนะครับ นะครับก้านวัดน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันหลวมเนี่ยมันจะมีควันดันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เนาะโอเคนะครับรถคันนี้ผมทำความสะอาดเก็บรายละเอียดไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับรถพร้อมใช้งานมาก นะครับสำหรับใครที่มองหารถใช้งานที่ราคาไม่แพงนะครับ มีงบไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โอ้โหทักมาหาผมได้เลยนะครับคันนี้นะ นะครับโอเคนะครับรถใช้งานปกตินะครับพัดลมหม้อน้ำพัดลมแอร์ทำงานปกตินะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ราคาอ่าราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สองแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ Toyota Camry ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกับผมได้นะครับขอคนที่รับสภาพได้จริงๆนะครับอขอคนที่ต่อไม่เยอะนะครับเพราะว่าคันนี้ผมเปิดราคาไม่แพงแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่แบบต่อเยอะเนี่ยต้องขอผ่านก่อนเลยเนาะราคาแบ่งปันครับราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับออปชั่นที่ได้ไปนะครับถือว่าครบๆขนาดนี้นะครับนี่นะ รถสวยนะครับหายากมากนะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับนี่โอ้โหรถสวยมากนะครับ ภายในคอนโซลเป็นไง นะครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ยังมีพรมแบบพรมวางกลางคอนโซลอยู่เลยนะ อ่าโอเคนะครับขอคนที่รับสภาพได้นะครับ เข้ามาดูเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับเข้ามาทดลองขับได้นะครับเข้ามาดูเอกสารตัวจริงก่อนได้นะครับนี่นะครับปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับกระจกใช้งานได้ปกติ เนาะนี่ม่านปรับไฟฟ้าอ่าม่านบ้านบังแดดสำหรับผู้บริหารนะครับ นี่นะครับเกียร์ปุ๊บเลยนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับยังใช้งานได้ปกติ โอเคกดกระจกปรับไฟฟ้าหนึ่งที่นะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นแล้ว นะครับฟิล์มก็อยู่ที่แปดสิบอ่าหกสิบ แปดสิบนะครับหกสิบข้างหน้าแปดสิบรอบคันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูมาดูด้านท้ายกันสักนิดนึงนะครับว่า เป็นไงกันบ้างนะครับ อ๋อนะครับสีสันสวยงามนะครับคันนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ ถาดท้ายยังยังอยู่เลยนะครับของ Toyota Camry นะครับถาดท้ายยังอยู่เลย นะครับหมุนขึ้นมานะครับโอ้โห พรมอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับ จะมีมาให้สองชั้นนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่นะครับ ข้างล่างจะเป็นยางอะไหล่นะเนี่ยครับ ข้างข้างล่างครับเป็นยางอะไหล่นะครับเราต้องหมุนตัวนี้ออกมาโอเคถือว่ารถสวยนะครับใช้งาน อ่ารถพร้อมใช้งานมากนะครับนี่ด้านท้ายนะครับนี่ นะครับพรมที่อยู่ด้านท้ายยังแบบใหม่ๆอยู่เลยนะ โอเคนะครับ ทะเบียนหกห้าหกสี่นะครับสรุปกันอีกทีนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับใครที่สนใจนะครับใครที่รับได้กับปีรถโฉมรถราคารถ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับทักเข้ามาหาผมได้เลยที่โต้ง เอช เอ็ม รถสวยสายหนึ่งนะครับหรือใครที่ชอบการรีวิวแบบผมนะครับดูกันให้ดูกันแบบจ่าๆแบบนี้เลยนะครับรีวิวกันแบบนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้นะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบ นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้นะครับขอลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับทักมาหาผมได้เลยเนาะโอเคนะครับใครที่สนใจทักมาหาผมนะครับโต้ง เอช เอ็ม รถสวยสายหนึ่งสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ